นะครับเข้าไปด้านในนะครับ ก็เดินตรงเข้าไปนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ห้องน้ำก่อนที่จะถึงประตูสุดท้ายนะครับ ก็นิดเดียวนะครับ เราสามารถเข้าห้องน้ำได้ทั้งชายและหญิงนะครับ เข้าได้ใช้ร่วมกันได้นะครับ
พี่น้องใส่เสื้อดำจุด ยังไม่มาเหรอไม่ใช่เหรอ ผมก็ไม่รู้ผมไปผมก็ไม่ได้ช่วยแต่ผมดูว่า เหมือนไม่ใช่ว่ะ
เดี๋ยวพวกเรารอสักครู่นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ บรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มา ร่วมพิธีปลงศพนะครับ ของคุณลุงสุเมธวิจิตรพรนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมสุดท้ายนะครับ ที่คุณลุงจะร่วมกับเราในโลกนี้นะครับ ต่อจากวันนี้ไปนะครับ คุณลุงก็จะร่วมพิธีกรรมกับพระเป็นเจ้านะครับ โดยพระเยซูเองก็จะเป็นผู้ถวายพิธีกรรมนะครับ ถวายมิสซานะครับ วันนี้เรามาส่งท่านนะครับ กลับไปสู่อ้อมพระหัตถ์ของพระเป็นเจ้านะครับ
รับไหม ไม่ประชุมที่บ้าน ออนไลน์
ก็มีเวลาอีกประมาณ 20 นาทีนะครับ
ออนไลน์
พี่น้องสามารถเข้าห้องน้ำห้องท่าได้นะครับ
ไม่บอกประชุมออนไลน์ไม่ได้ไปที่บ้านแต่เขาไม่ได้มาไม่ได้ออกมาแต่ว่าจะมาหรือเปล่าอีกเรื่องนึง
สำหรับพิธีกรรมของเราเราจะใช้เวลาก็ประมาณ 45 นาทีนะครับ ประมาณนั้นนะครับ
ไม่รู้ดิ
หลังจากที่พ่อนะครับจบ
ต้องให้คุย แต่พี่เชนส่งไลน์กลุ่มกรรมการว่า
พิธีมิสซาอวยพรเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ถ้ามาไม่ได้มีประชุม 9 โมง11 โมง
ก็พ่อจะเชิญตัวแทนเจ้าภาพนะครับ ขึ้นมากล่าวนะครับ ขอบคุณกล่าวความรู้สึกในใจต่างๆนะครับ หรืออาจจะเป็นประวัตินะครับของคุณลุงสุเมธนะครับ
หรือ น้ำ
ก็ได้นะครับ
รถเหลือง 30 กว่าคนเลย ตั้งแต่ตอนมานะ ปั๊มน้ำมัน แต่คน รุ่น30คนก็มา ตอนปั๊มน้ำมันก็จะมารับเป็นคนใหม่ ที่เคยรู้มานะ
ก็สุสานก็จะอยู่ไกลหน่อยนะครับ ก็เนื่องด้วยสุสานที่เราเคยรู้จักนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของอัสสัมชัญนะครับ ก็เต็มหมดแล้วนะครับ
ไม่บอกให้เขาตาม
เรามีพื้นที่เล็กน้อยนะครับไม่มากนักนะครับ
บอกให้ผอ ให้คนขับรถขับตามแต่เราให้ตรงไป
ซึ่งเราก็ใช้มาหลายปีนะครับ และเวลานี้เรา
ก็คือให้ผมไป
ไม่ได้ฝังที่สุสานที่หลังโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ยมา 10 กว่าปีแล้วนะครับ 14-15 ปีแล้วนะครับที่เราไม่ได้ใช้ตรงนี้นะครับ
ตามร้านมาเราจะรู้ว่ารถคุณอยู่ข้างหลัง อยู่ก่อน แล้ว คันหน้าเราคือเราตรงไปได้แต่
แล้วก็เรามีสุสานใหม่อีกที่หนึ่งนะครับ
เข้า เราไม่เร็ว
ก็คือที่หมู่บ้านนิคมเขต 16 นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ
ไม่รู้
30